การรวมตัวประท้วงมักเป็นการกระทำเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ในบางครั้งผู้เสียชีวิตจากการประท้วงก็ไม่ได้รับความยุติธรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวความสยองขวัญที่จะทำให้คุณขนหัวลุกไปจนถึงกระดูกสันหลัง จนทำให้คุณนอนไม่หลับ เรื่องราวของนนท์นักศึกษาชั้นปีที่สี่ที่หลงใหลในอุดมการณ์ประชาธิปไตยได้เข้าร่วมการประท้วงและพบกับเหตุการณ์ที่ลืมไม่ลง กับเรื่อง ม็อบมรณะ วิญญาณอาฆาต เสียงตะโกนดังกึกก้อง แสงไฟจากหลอดนีออนสาดส่องกระทบใบหน้าของผู้ชุมนุมนับพันที่รวมตัวกันใต้สะพานลอยใจกลางเมือง ประชาธิปไตยจงเจริญ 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 เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความหวัง และความเหนื่อยล้า นนท์นักศึกษาชั้นปีที่สี่ที่หลงใหลในอุดมการณ์ประชาธิปไตย และวันนี้ นนท์ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการชุมนุมครั้งประวัติศาสตร์ การประท้วงครั้งนี้ยืดเยื้อมาหลายวันแล้ว ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกขณะ ข่าวลือเรื่องการสลายการชุมนุมเริ่มหนาหู แต่ไม่มีใครถอย พวกเราปักหลักอย่างแน่วแน่ ท่ามกลางบรรยากาศที่อึมครึม ฝนเริ่มโปรยปลายลงมา ท้องฟ้ามืดมิด ราวกับกำลังโศกเศร้าให้กับพวกเรา และในคืนนี้เอง เรื่องราวสยองขวัญก็ได้เริ่มต้นขึ้น เสียงกรีดร้องดังมาจากเต็นท์พยาบาลที่อยู่ไม่ไกล นนท์และเพื่อนๆ รีบวิ่งเข้าไปดู ภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายของนนท์เย็นเฉียบ หญิงสาวคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนเปล เสื้อผ้าเธอเปื้อนไปด้วยเลือด ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลงมองเพดาน อย่างไร้แวว แพทย์อาสาที่กำลังปฐมพยาบาลส่ายหน้าด้วยความสิ้นหวัง เธอถูกยิง เธอจากเราไปแล้ว นั่นคือคำพูดที่อยู่บนใบหน้าของแพทย์อาสาคนนั้น ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที เสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด ผู้คนเริ่มแตกฮือ วิ่งหนีกันอย่างอลหม่าน นนท์ถูกผลักล้มลงกลางความมืดมิด และเสียงปืนที่ดังสนั่น พร้อมกับเห็นร่างของใครบางคนล้มลงตรงหน้า เป็นชายในชุดดำ ใบหน้าของเขาถูกปกปิดเอาไว้ นนท์มองไม่เห็นหน้าเขาชัดๆ แต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างนั้น ก่อนที่ร่างนั้นจะถูกผู้คนเหยียบย่ำจนหายไปในความมืดมิด ในคืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของนนท์เหล่าผู้ประท้วงถูกล้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ และผู้คนล้มตายไปต่อหน้าต่อตา นนท์พยายามช่วยเท่าที่ทำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนต่อความจริงอันโหดร้าย เมื่อรุ่งสางมาเยือน ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือความหายนะ ซากปรักหักพัง กลิ่นควันไฟคละคลุ้ง และรอยเลือด และรอยเลือด ที่กระจัดกระจายไปทั่วพื้น ผู้คนล้มตายเกลื่อนกลาด นนท์เดินสำรวจไปทั่วบริเวณ ด้วยหัวใจที่บอบช้ำ และนั่นเองที่ทำให้นนท์ได้พบกับสิ่งนั้น ร่างของชายหนุ่มในชุดดำที่เห็นเมื่อคืน เขานอนคว่ำหน้าอยู่ท่ามกลางกองขยะและเศษอิฐ นนท์ตัดสินใจพลิกร่างของเขาขึ้นมาดู ว่ามีอะไรที่พอจะระบุตัวตนของเขาได้ไหม สิ่งที่นนท์พบคือสร้อยคอพระเครื่องเก่าๆ และกระเป๋าสตางค์ที่บรรจุบัตรประชาชนของเขาเอาไว้ ชื่อบนบัตรคือ นายวิชิต แต่สิ่งที่ทำให้นนท์ขนหัวลุกไปทั้งตัว คือดวงตาของเขาเบิกโพลงค้างจ้องมองมาที่นนท์ด้วยความอาฆาตมาตร้าย ราวกับกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะจากไป นนท์ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่จ้องมองดวงตาคู่นั้นอย่างสั่นเทา ก่อนที่จะวางร่างของเขาลงอย่างเบามือ และเดินจากไป หลังจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมในครั้งนั้น ชีวิตของนนท์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝันร้ายตามหลอกหลอนในทุกๆคืน ฝันเห็นภาพของผู้คนล้มตาย เห็นเลือด เห็นเปลวไฟ และที่สำคัญที่สุด เห็นดวงตาของนายวิชิต ในตอนแรก นนท์คิดว่ามันเป็นแค่ผลพวงจากความบอบช้ำทางจิตใจ แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น นนท์เริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ในตอนกลางคืน เสียงนั้นเรียกชื่อนนท์ซ้ำๆ บางครั้งก็เป็นเสียงถอนหายใจ บางครั้งก็เป็นเสียงฝีเท้าที่เดินไปมาในห้อง ทั้งๆที่นนท์อยู่คนเดียว ข้าวของในห้องมักจะย้ายที่เองโดยที่นนท์ไม่ได้ขยับ บางครั้งนนท์ตื่นมาพบว่ารูปถ่ายของนนท์กับเพื่อนๆ ที่เคยแขวนอยู่บนผนังตกลงมาอยู่ที่พื้น หรือหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะหายไป วันหนึ่ง ขณะที่นนท์กำลังเดินกลับบ้านตามถนนที่เงียบสงบ นนท์รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลัง เมื่อหันไปมองก็ไม่พบใคร แต่แล้วก็รู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอ พร้อมกับกลิ่นสาบและเลือดจางๆ ที่ลอยมาแตะจมูก นนท์เริ่มหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่คนเดียว นนท์เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง แต่พวกเขาก็ได้แต่ปลอบใจ และบอกให้นนท์พักผ่อนให้เพียงพอ พวกเขาไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และคิดว่า นนท์คงเครียดมากเกินไป แต่นนท์รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ นนท์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนายวิชิตจากบัตรประชาชนที่นนท์จำได้ ปรากฏว่าเขาเป็นผู้เข้าร่วมชุมนุมที่หายตัวไปในคืนนั้น และไม่มีใครพบศพเขาเลยนอกจากนนท์ ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจนนท์ทุกวัน นนท์ตัดสินใจไปหาหมอดูไสยศาสตร์คนหนึ่ง เขาเป็นชายชราผมขาว ท่าทางเคร่งขรึม เมื่อเขาเห็นหน้าของนนท์ เขาถอนหายใจยาว วิญญาณตามติดเองมา เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเอง หมอดูเล่าว่า นายวิชิตเป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติ เพราะร่างของเขาหายสาบสูญไปในคืนนั้น ไม่มีพิธีศพ ไม่มีคนส่งวิญญาณ เขาจึงยังคงวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ และด้วยความโกรธแค้นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เขาจึงเลือกติดตามคนที่พบเขาเป็นคนสุดท้าย และนั่นคือนนท์ เขาจะตามติดเองไปทุกที่ จนกว่าเองจะช่วยให้เขาไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม หมอดูคนนั้นบอก นนท์ตกใจอย่างมาก แล้วผมต้องทำยังไงอะครับ หมอดูหลับตาลงช้าๆ เจ้าต้องเดินตามหาเศษชิ้นส่วนของร่างกายของเขาที่หลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น แล้วนำมารวมกันเพื่อทำพิธีส่งวิญญาณ นนท์ไม่แน่ใจว่านนท์จะทำได้ไหม แต่นนท์ไม่มีทางเลือก ถ้าไม่ทำวิญญาณของนายวิชิตจะตามติดนนท์ไปตลอดชีวิต นนท์กลับไปยังสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง ท่ามกลางซากปรักหักพังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ นนท์เดินสำรวจอย่างละเอียด พยายามค้นหาสิ่งที่หมอดูบอก และในที่สุด นนท์ก็พบ เศษชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ไม่น่าจะเหลือรอดจากเหตุการณ์อันโหดร้ายนั้น มันคือชิ้นส่วนกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่นนท์ไม่แน่ใจว่าเป็นของมนุษย์หรือไม่ แต่นนท์ก็เก็บมันมาอย่างระมัดระวัง นนท์นำมันไปให้หมอดูทำพิธีส่งวิญญาณตามที่เขาแนะนำ หลังจากพิธีจบลง นนท์รู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ความหวาดกลัวที่เกาะกุมมาตลอดเริ่มจางหายไป นนท์หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติ แต่นนท์คิดผิด เสียงกระซิบยังคงตามหลอกหลอนนนท์ เสียงฝีเท้ายังคงดังขึ้นในยามค่ำคืน และในบางครั้ง นนท์เห็นเงาดำๆของใครบางคน หายไปในความมืดมิด นนท์รู้ว่าวิญญาณของนายวิชิตจะไม่มีวันจากนนท์ไปไหน ไม่ว่านนท์จะทำอะไร เขาจะอยู่กับนนท์เสมอ ตามติดไปทุกที่ บางทีนี่อาจเป็นบทลงโทษสำหรับนนท์สำหรับการที่นนท์รอดชีวิตมาได้ ในขณะที่อีกหลายชีวิตต้องจากไปในค่ำคืนอันโหดร้าย นนท์นอนลงบนเตียง พยายามข่มตาให้หลับ แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม นนท์ นนท์ลืมตาตื่นขึ้น ในความมืดมิด นนท์เห็นดวงตาสองคู่ จ้องมองมาจากที่มุมห้อง ดวงตาเบิกโพลงคู่นั้น เป็นดวงตาของนายวิชิต ที่นนท์ไม่มีวันลืม นนท์รู้ได้เลยว่าชีวิตของนนท์ต่อจากนี้ จะต้องอยู่ร่วมกับเขาไปตลอดกาล ตราบจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะจากไป และนี่คือเรื่อง ม็อบมรณะ...วิญญาณอาฆาต ที่เรานำมาฝากกันในค่ำคืนนี้ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณได้ดำดิ่งและสัมผัสกับความหวาดกลัวที่แท้จริง สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสยองขวัญตอนใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณขนลุกไปจนถึงกระดูกสันหลัง และนอนไม่หลับในทุกค่ำคืน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เสียงกระซิบจากเงามืด